คนที่แบบว่าแก้มเยอะๆ แก้มหนาๆ ค่ะ ต้องการยกกระชับในระดับลึก MORPHEUS8 ทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอออนค่ะ จากที่สัญญาในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าหมอจะพูดถึงเรื่องยกกระชับค่ะ ในเครื่องที่แบบฮอตฮิตมากช่วงนี้นะคะ ล่าสุดคิมคาเดเชียนนะคะเพิ่งทำมาค่ะ นั่นก็คือเครื่อง MORPHEUS8 ค่ะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะเป็นการยกกระชับโดย RF คือคลื่นวิทยุเหมือนกันนะคะ แต่ถามว่ามันต่างจากพวก Thermage หรือ Amote หรืออะไรต่างๆที่หมอพูดมายังไงนะคะ ตัวนี้ต่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันใช้เข็มค่ะ ปักลงไปที่ผิวค่ะทำให้ผิวค่ะ เกิดการยกกระชับมาเป็น internal RF คือปล่อยความร้อนลงไปในผิวทำให้ผิวเกิดการหดแล้วยกกระชับขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เครื่อง MORPHEUS8 นะคะ เป็นคลื่นความถี่วิทยุค่ะ แต่มันสามารถปล่อยลงไปโดยตรงที่ผิวนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ สามารถปรับความลึกได้ค่ะ คือเข็มเนี่ยจะเป็นออโต้นะคะ ดังนั้นคนที่แบบว่าแก้มเยอะๆ แก้มหนาๆค่ะ ต้องการยกกระชับในระดับลึก MORPHEUS8 ทำได้ค่ะ หรือในคนที่แบบว่าอย่างเช่นหมอเนี่ยขอบอกก่อนนะคะว่าหมอไปลองมาเรียบร้อยแล้วค่ะ คือตัว อย่างเช่นหมอเนี่ยแก้มไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ก็จะมีปัญหาเนี่ยค่ะ ถ้าออกกล้องก็จะเห็นเลยตลอดเวลาค่ะ จะมีมักปัญหาตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยมีเนี่ยตรงเนี้ยตาข้างมุมปากค่ะ ที่จะมีเนื้อตลอดเวลาค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ หมอก็คือสามารถปรับความลึกโดยเข็มที่จะตื้นขึ้นนะคะ แล้วปล่อยคลื่นความร้อนลงไปค่ะ ที่สำคัญค่ะมันไม่ค่อยเจ็บเลยค่ะ หลังจากมาร์กยาชาแล้วแบบขอบอกเลยว่าชิลมากแล้วตัว MORPHEUS8 นี่นะคะ ต่างจาก 2 เทคโนโลยีคือ HIFU กับตัว RF คือ Thermage ที่หมอพูดไปยังไงนะคะ ตัวนี้ค่ะมันสามารถแก้ไขร่องแก้มได้ด้วยร่องน้ำหมากค่ะ สามารถแก้ไขได้ด้วย เป็นเทคโนโลยีเน้นในการยกกระชับที่สำคัญเติมเต็มผิวได้ด้วยค่ะ ใน HIFU กับตัว RF นะคะ ที่หมอพูดไปตอนแรกค่ะ เน้นแค่การยกกระชับ แต่ไม่สามารถทำให้ผิวเราค่ะ ฟูตัวเกิดการสร้างคอลลาเจนได้ ถ้าจะเปรียบเทียบนะคะ ก็คือเหมือนกับพอทำยกกระชับแล้วจะต้องฉีดฟิลเลอร์ค่ะ แต่ MORPHEUS8 นะคะมีข้อดีที่ค่อนข้างมากเลย คือในกรณีคนที่แบบว่ามีหน้าหย่อนคล้อย แล้วอยากจะเหมือนกับว่าเอ๊ะคิดว่าอยากจะเติมฟิลเลอร์ที่ร่องแก้มร่องน้ำหมากอีกนิดนึงค่ะ หมอขอบอกเลยว่าลองทำก่อนค่ะ MORPHEUS8 สามารถทำให้ตัวริ้วที่เป็นร่องแก้มของเราร่องมุมปากของเรายกกระชับขึ้นมาได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เนื่องจากลองด้วยตัวเองค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ มันทำให้เกิดความร้อนที่ผิวชั้นบนนะคะ แล้วผิวชั้นบนเราจะผลัดเซลล์ผิวค่ะ ดังนั้นค่ะผิวเราจะรู้สึกขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ คนไข้หมอก็รู้สึกว่าขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ 2ค่ะ คือผิวค่ะจะเกิดการยกกระชับขึ้นนะคะ ใครกังวลเหนียงค่ะ อัดเหนียงไปเลย ใครกังวลแก้มค่ะ เราก็ยิงอัดแก้มไปเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะทำให้ผิวบริเวณนั้นค่ะ ยกกระชับขึ้นด้วย 3 คือถ้ามีปัญหาไขมันนะคะ อย่างเช่นบางคนหูเหนียงมันไขมันลดยากมากทำเครื่องอะไรก็ไม่ลงนะคะ ลอง Morpheus8 ดูค่ะ แล้วก็ 4 นะคะ คือในกรณีของ คนที่อยากเติมเต็มร่องแก้มนะคะ คือมันก็จะทำให้นอกจากยกกระชับแล้วผิวก็ฟูขึ้นด้วย แก้มที่ต่อข้างๆก็ดีขึ้นด้วยนะคะ แต่ถามว่าโอ้โห มันเหมาะกับทุกคนไหม ขอบอกเลยค่ะว่าต้องดูตามผิวก่อนนะคะ ว่าผิวใครเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นเครื่องยกกระชับแต่ละตัวก็จะต่างๆผลลัพธ์กันนะคะ ยังไม่จบ นอกจาก Morpheus นะคะ ยังมีเครื่องยกกระชับอีกหนึ่งประเภทค่ะ ตอนนี้เรามาทำมหากาพย์ยกกระชับนะคะ เป็นเครื่องยกกระชับที่ไม่เจ็บเลย เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากจะมีความเจ็บปวดใดๆ ไม่อยากจะมีแผลใดๆขึ้นบนใบหน้าแล้วเกิดการยกกระชับขึ้นนะคะ อันนี้เลยค่ะโฟโตนา 4D เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันนะคะ สามารถติดตามความรู้สุขภาพและความงามดีๆ กับหมอออนได้นะคะ ที่ Channel Dr.Walai-orn Lee ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ